อันนี้คือส่วนผสมที่ป้าจะผัดผัดเผ็ดเนื้อใส่หน่อไม้เส้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ อันนี้คือป้าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่คือเนื้อหั่น หั่นขวางหน่อยนะคะ ชิ้นเล็กๆ อันนี้เดี๋ยวป้าจะไปตำนะคะ เป็นเครื่องเครื่องแกงนะคะเพื่อนๆ อันนี้ใบกะเพราค่ะ นี่หน่อไม้ หน่อไม้ก็ล้าง ล้างหลายๆน้ำนะคะ สามสี่น้ำได้เลยนะคะ มันจะได้ลดความเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาตำพริกแกงก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ลุงเห็นพริกก็ลุงจะไม่กินนะ <laughs> คิดน่าจะกินไม่ได้ อันนี้ก็คือพี่น้องป้านะคะ เขาจะมาเที่ยววันสงกรานต์ค่ะ เขา request อยากได้เมนูนี้ค่ะ ป้าก็เลยจะจัดให้นะคะทุกคน ไม่รู้จะอร่อยถูกใจเขาเปล่า <laughs> อร่อยไหมอร่อย <coughs> ให้สำลัก อร่อยไม่อร่อยก็ต้องทานนะคะทุกคน <laughs> ถ้าใครขี้เกียจตำก็เอาไปใส่เครื่องปั่นได้นะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรารวนเนื้อก่อนนะคะ กับแกล้มขี้เมานะคะเพื่อนๆ เขายังมาไม่ถึงกันเลยค่ะ เขาบอกรถติดมากเลยอะ แค่จากกรุงเทพเองนะ เมื่อวานป้าเซมไปซื้อเนื้อที่แมคโครอ่ะ โอ้โห ไม่เหลือเลยอ่ะ ขายดี ได้มานิดหน่อยเองค่ะ อยากได้หมูสับนะคะ แต่มันไม่มีหมูสับ ลมก็แรงเกิน เดี๋ยวเราก็ใส่พริกแกงเลยค่ะ ร้อน ลมมันแรง ใส่ให้หมดเลยนะ เผ็ดห้ามบ่นนะ บังลมอะ ลมแรงอะ ผัดพริกแกงให้มันหอมนะคะ หยอดซอสฝาเขียวค่ะ มันจะได้เข้าไปในเนื้อนะคะ ใส่หน่อไม้เลยค่ะเพื่อนๆ ผัดให้มันเข้าเนื้อกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมเครื่องปรุง อย่างอื่นเพิ่ม เติมน้ำปลาค่ะ เติม ซอสหอยค่ะ ใส่ผงชูรสค่ะ ลมมันก็เป็นอุปสรรคนะคะเนี่ย ป้าลืมใส่น้ำตาลเพื่อนๆใส่น้ำตาลด้วย หนึ่งช้อน เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำนะคะ มันจะได้ช่วยให้มันสุกนะคะ เพื่อนๆคะ อันนี้ก็ป้าก็เติมชิมรสอะนะคะ แล้วเราก็เติม น้ำปลาเพิ่มเติมอะไรที่เราต้องการนะคะ ใส่ลงไปแล้ว อันนี้คือจะเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็ใส่เครื่องเคียงเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ใบมะกรูดต้นหอม พริก อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่มันจะแซ่บหน่อยนะคะ ใบกะเพราค่ะ